เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2567 มาแล้วนะคะสำหรับข่าวที่หลายๆคนรอคอย นบข.ไฟเขียว 3 มาตรการอัดสินเชื่อ 60,000 ล้าน ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แจ้งข่าวดี นบข.ไฟเขียวสินเชื่อ 60,000 ล้าน ช่วยเหลือชาวนาใน 3 มาตรการ ดูดซับข้าวเปลือก 8.5 ล้านตัน สกัดราคาตกขณะที่สมาคมชาวนา เผยความคืบหน้ามาตรการไร่ละ 1,000 ต้องไปหารือในคณะอนุการผลิตอีกครั้ง ยันชาวนาต้องการเงินมากกว่าปุ๋ย และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ 8 พฤศจิกายน 2567 นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผย ภายหลังการเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการนโยบาย และบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ครั้งที่ 1/67 นะคะ โดยมีนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยนายพิชัยนริธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และภาคเอกชนว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก ปีการผลิต 67/68 จำนวน 3 โครงการได้แก่ 1. โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี วงเงินงบประมาณ 43,843.76 ล้านบาท 2. โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร วงเงินงบประมาณ 15,656.25 ล้านบาท และ 3 โครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก วงเงินงบประมาณ 585 ล้านบาท รวมวงเงินงบประมาณทั้งสิ้นนะคะ 60,085.01 ล้านบาท โดยได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมการข้าวจัดทำรายละเอียดโครงการที่ 1 และ 2 และกรมการค้าภายในจัดทำรายละเอียดโครงการที่ 3 เพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาต่อไปนะคะ นอกจากนี้ที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบแต่งตั้งคณะอนุกรรมการภายใต้คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.จำนวน 4 คณะด้วยกันนะคะ 1. คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิต โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน 2. คณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาด โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธาน 3. คณะอนุกรรมการพิจารณาชดเชยดอกเบี้ย ให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก มีรองอธิบดีกรมการค้าภายในเป็นประธาน และ 4 คณะอนุกรรมการติดตามกำกับดูแลการบริหารจัดการข้าวระดับจังหวัด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน ทั้งนี้การแต่งตั้งคณะอนุกรรมการทั้ง 4 คณะนะคะ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเสนอแนวทางแผนงาน มาตรการแก้ไขและพัฒนาด้านการผลิตด้านตลาด การชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการค้าข้าว ในการเก็บสต็อกของรัฐบาลและดูแลให้ทั่วถึงในระดับจังหวัดสำหรับสถานการณ์ข้าวไทยปีการผลิต 67/68 นะคะ พื้นที่เก็บเกี่ยวและผลผลิตข้าวมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากปีก่อน เนื่องจากมีปริมาณน้ำเพียงพอต่อการเพาะปลูก โดยรอบที่ 1 รอบนาปี มีพื้นที่เพาะปลูก 62.12 ล้านไร่ ลดลงจากปีก่อนนะคะ 0.1 ล้านไร่ หรือร้อยละ 0.2 พื้นที่เก็บเกี่ยว 60.29 ล้านไร่ เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 0.03 ล้านไร่ หรือร้อยละ 0.05 ผลผลิตที่ได้นะคะ 27.04 ล้านตันข้าวเปลือก เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 0.21 ล้านตันข้าวเปลือก หรือร้อยละ 1 รอบที่ 2 รอบนาปลังนะคะ มีผลผลิต 7.17 ล้านตันข้าวเปลือก เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 0.95 ล้านตันข้าวเปลือก หรือร้อยละ 15 ในส่วนสถานการณ์ราคาข้าวเปลือก ค่าความชื้นร้อยละ 15 นะคะ ได้แก่ข้าวหอมมะลิ มีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 15,750 บาทต่อตัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 1,000 บาทต่อตัน ข้าวปทุมธานีมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 13,050 บาทต่อตัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 500 บาทต่อตัน ข้าวเจ้าราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 9,550 บาทต่อตัน ลดลง 1,600 บาทต่อตัน ข้าวเหนียวราคาเฉลี่ยที่ 13,600 บาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 200 บาทต่อตัน ส่วนราคาข้าวเปลือกนะคะ ค่าความชื้นร้อยละ 30 ได้แก่ข้าวหอมมะลิ มีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 12,200 บาทต่อตัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 800 บาทต่อตัน ข้าวปทุมธานีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 10,100 บาทต่อตัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนนะคะ 400 บาทต่อตัน ข้าวเจ้าราคาเฉลี่ย 7,400 บาทต่อตัน ลดลง 1,200 บาทต่อตัน ข้าวเหนียวราคาเฉลี่ยที่ 1,500 บาทต่อตัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 100 บาทต่อตัน ทั้งนี้ในช่วงมกราคมถึงกันยายน 67 นะคะ อินเดียส่งออกข้าวได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกประมาณ 11.84 ล้านตัน รองลงมาคือประเทศไทยส่งออกประมาณ 7.45 ล้านตัน เพิ่มขึ้นร้อยละ 22 จากปีก่อน มีปัจจัยเชิงบวกจากตลาดต่างประเทศมีแนวโน้มนำเข้าข้าวมากขึ้น เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารภายในประเทศ ทั้งนี้นะคะ นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ในฐานะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินบข.กล่าวว่าทางสมาคมได้เสนอในที่ประชุมนบข.3 มาตรการ คือ 1.
ไร่ละ 1,000 ที่ชาวนาต้องการนั้น ทั้งที่ประชุมรับทราบแล้วก็ให้ไปเข้าคณะอนุกรรมการด้านการผลิตก่อน ส่วนโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ถ้าได้ด้วยก็ยินดีรับแต่หากให้เลือกข้อใดข้อหนึ่งจากการสอบถามชาวนา โดยส่วนใหญ่ต้องการจ่ายเป็นเงินโดยตรงมากกว่าปุ๋ย จากภาวะเศรษฐกิจในช่วงนี้ค่าครองชีพสูง ทั้งต้นทุนที่เพิ่มขึ้นในส่วนค่าแรงงานค่าน้ำมันและอื่นๆ 2 แหล่งน้ำทั่วประเทศโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นนารับน้ำฝนอย่างเดียวเสียเปรียบพื้นที่ภาคกลางและ 3,000 ข้าว โดยในมาตรการที่ 2 และ 3 ที่เสนอไป รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรได้รับปากเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ดีใน 3 มาตรการข้างต้นนี้นบข.มีมติออกมา รวมทั้งวงเงินงบประมาณทั้งสิ้น 60,085.01 ล้านบาท มีเป้าหมายเพื่อเก็บสต็อกข้าวเปลือก 8.5 ล้านตันสำหรับโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี วงเงินงบประมาณ 43,843.76 ล้านบาทนั้น เป็นสินเชื่อช่วยเกษตรกรในช่วงที่ผลผลิตออกมาปริมาณมาก และมีราคาตกต่ำ เพื่อให้เกษตรกรมีทางเลือกในการชะลอการขาย โดยไม่ต้องพะวงกับปัญหาเงินที่จะนำมาใช้จ่ายในครัวเรือนและภาระหนี้สินนะคะ โดยสามารถนำผลผลิตข้าว 5 ชนิดมาขอกู้กับธกส.อัตรา80% ของราคาตลาด วงเงินไม่เกินรายละ 300,000 บาท โดยไม่เสียดอกเบี้ยนะคะ โดยแบ่งเป็นข้าวเปลือกหอมมะลิราคา 12,500 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ 11,000 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานี 10,000 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้า 9,000 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียว 10,000 บาทต่อตัน อย่างไรก็ดีนะคะ นายปราโมทได้ทิ้งท้ายไว้ว่าหากมีการประชุมคณะอนุกรรมการด้านการผลิตเมื่อไรก็จะติดตามในเรื่องที่ชาวนาสนใจอยู่ในขณะนี้ก็คือจะได้ไร่ละ 1,000 บาทหรือไม่ ซึ่งในฐานะนายกสมาคมชาวนาจะพยายามผลักดันอย่างเต็มที่เพื่อให้ชาวนาทั้งประเทศได้ประโยชน์สูงสุด ผลการประชุมนบข.ครั้งที่ 1/67 นะคะ แอดสรุปมาให้ฟังคร่าวๆแล้วนะคะ โดยนบข.ไฟเขียว 3 มาตรการอัดสินเชื่อกว่า 60,000 ล้าน ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา อัปเดต 8 พฤศจิกายน 2567